ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราอยู่กับ วัดพระธุดงค์นะฮะพระธุดงค์สิบแปดล้านนะครับ เอฟ ซี ครับผมท่านเพิ่งกลับมาจากกาฬสินธุ์นะครับไปหาแนวทางนะฮะไปหาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันโชควันลาภแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผมโค้งสุดท้ายมาแล้วนะฮะครับยังไงก็ต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับเนาะครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของหลวงปู่กันครับว่างวดนี้แนวทางมีตัวไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่บ้านทางบ้านบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมพร้อมๆกันครับ
ปิดแล้วเนาะวือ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 
อนุญาตปิดไฟก่อน ไปหนองคายเพิ่งมาเนาะค่ะ
ไปกาฬสินธุ์
โอ้กาฬสินธุ์ว่าแม่นไปหนองคาย
กาฬสินธุ์
บ่ พยายาม
คือว่าปู่ฝันบ่ค่ะ
ฝันเห็นนั่นคล้ายๆเป็นพระมาขอ ขอว่าสิเอาไปอยู่อยู่นำซั่นว้ายบ่อยู่แล้วอาต ผมมายามหมู่ซื่อๆซั่นดอก
พาลูกกันตายแล้วบ่
ถามเขาเจ้าเขาเจ้าบ่รู้จักเลย
อืมแบบมาแต่ไสติ
บ่รู้จัก ผู้ดำๆสูงๆซั่นเคยมีบ่ซั่นบ่รู้จักซั่น มันออกมาจากต้นบักหมี่ล่ะซั่นมันเป็นตกกกขนุนใหญ่น่ะกกขนุนป่า
ครับ
อันนี้อาตมาว่า เฮ้ย อันเพิ่นก็อันซุมยังก็ว่าบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อซั่น เพิ่นฝันเพิ่นมาว่าจังได๋เพิ่นอยากได้ผมอยู่นำซั่นผมบ่เอาแล้วซั่นผมมายามมาซื่อซั่น
อืม
ก็เลยว่าอัน บัดที่เพิ่นสิหนีเลยว่า มื้ออื่นเช้าเบิ่งเอาเด้อ เห็นตัวใดคือตัวนั้นซั่น
อืม
เห็นตัวใดคือตัวนั้น
อืมเห็นตัวใดคือตัวนั้นซั่น เลี้ยวไปมันก็บ่ไกลเด้
ครับ
เส้นทางเส้นเดียวกว้างประมาณสี่เมตร
ครับ
กกใหญ่ๆ
ครับ
แต่ว่าเพิงจับเต็มต้นเนี่ย
เพิ่ง
แล้วก็
อืม
เพิ่ง
ฟ้า
ฝันดีแท้
เพิ่งหลวงบ่ครับ
พึ่งลง
อืม
แล้วก็ฟ้าฟ้าลงบางอันฝนลงใหม่ๆ แห้งเขาเจ้าว่า
พาลงต้นมีต้นนั้นบ่ครับโอ
ห้มากก็บ่ใหญ่เขากำปั้นกำปั้นเฮาเนี่ยมักมีปลาน่ะ
ครับ
อืมป้า
มื้ออื่นเช้าเบิ่งเอาโลดเห็นตัวใดคือตัวนั้นเลี้ยวไปตะกุดก็เห็นโลด
เห็นตัวเลขเลยครับ
เห็นตัวเลขเห็นเลยเห็นตัวแรกอ่ะเป็นวงม่นๆกับตัวที่สองก็เป็นเลขเก้า เห็นเต็มๆเลย
เห็นสูงเก่าเลย
เห็นศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
อืม
ปูเลยมักตัวนี้แห้ง
มัน เพราะว่าเลขเฮาก็เสี่ยงตัวนี้อยู่แล้ว
บัดนี้
วันนี้วันนี้เขาย่างไปมาใกล้ๆ
เด
อืม
มันเป็นขันมันน่ะเป็นขันก็เลขแปดก็เลยหันให้ตัวกันไว้ มีว่าตัวกันนี่ต้องจัดเลย
ตัวไหนครับ
ตัวใดครับ
แปดเก้า
แปดเก้ามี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 อยู่ครับมีอยู่
ลืมเขียนลงตัวกัน
แปดเก้า
มีแปดเก้ากับสองสองแล้วก็สี่สี่
กันแปดเก้า
ครับ
แปดเก้า
อืม
สองสอง
สองสองสี่สี่ หกหกบ่บ่ลงเพราะว่าหกหกมันออกเก่าๆแล้วงวดบางอย่าง
อืม
อันนี้อาจารย์อาจารย์เนี่ยไปเห็นเลยป่ะครับเนี่ย
เห็นเห็นเห็นตัวใหญ่เลย แต่ว่าบ่มันเป็นเปลือกไม้เนาะมันบ่แดงเด้
ครับ อืม
เห็นเป็นวง มันม้วน เอ้า มันคือบ่มีหมู่บ้านนี่เห็นอยู่ซั่นดอก
โอ้แสดง
หมู่บ้านยามมื้อแลงก็เห็นอยู่มันก็ปกติมื้อนี้คือเลี้ยวไปก็เป็นตัวเลขซั่นเลยย่างเข้าไปใกล้ๆ
อืม ครับ
เห็น
ศูนย์ศูนย์เก้าครับ
แล้วไป เห็นอันศูนย์น่ะมันเป็นขัน คล้ายๆเปลือกไม้มันขันเครื่องนะ
ครับ
ขันเอ้าก็เลขแปดกับเลขเก้า เอ้ามีสองตัวละศูนย์กับแปดนี่ละซั่นดอกเลยให้เลขกันไว้
อืม
คู่หนึ่ง
ระหว่างแปดกับเก้ากับศูนย์
แปดกับศูนย์
อืมแปดกับศูนย์
เพราะเลขศูนย์มันขันเครื่องมันเป็นแปดเด้
ครับ
เป็นแปดเก้าเหรอครับ
มันบ่ล่ะ เป็นแปดเก้า
อืม
นั่นละ แปดเก้า มีมีศูนย์เก้ากับแปดเก้า
ยกกันเพิ่น
ตัวกันก็แปดแปดเก้า
อืม
แต่ว่า เว้ยย่านเนาะว่าเพิ่นจะเอาอยู่นำก็บ่อยู่แล้ว
อืม
เว้ยมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเมื่อดอกซั่น
เป็นภูมิเหรอครับปู่ ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
อืม
อืม
ถ้าว่าเป็นพระก็แม่นเพราะห่มผ้าเหลืองแต่ว่าถามเขาเจ้าวัด
โอ้
วัดนี้มีมีคนลักษณะนี้บ่ดังๆดำๆสูงๆใหญ่ๆผมบ่เคยเห็นซั่น
อืม
พระอาจารย์นี่จังไสเรียกว่าฝันเห็นเมื่อคืนนี่ซั่น ไปถามผู้อยู่กับหันเขาเจ้าว่าผมบ่เคยเห็นฝันเห็นจักเทื่อซั่นแต่ผมมาอยู่นี่ครับสามสิบกว่าปีแล้วซั่น
อืม
เพิ่นบ่ให้เลขบ่
ฮะ
เพิ่นบ่ให้เลขบ่ปู่
ก็เพิ่นบอกให้เบิ่งเอาก็บ่มีเองว่า
โอ้แต่ว่าบ่บอกเป็นโต
อืม
บ่เห็นตัวใดก็ตัวนั้นเพิ่นว่า ก็เลยเห็น
อืมศูนย์เก้า
พระอาจารย์พระอาจารย์ไปเห็นศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
อืม
บัดเฮาเฮาเลี้ยวไปไกลเป็นศูนย์เก้าเฮาไปเบิ่งไกลๆมันเป็นศูนย์ขันเครื่อง คือเป็นวงแล้วมันมี
อืม
ขีดกลาง
ขีดกลางนะ
โอ
ครับโอ
้
มันคล้ายๆเป็นเลขแปดก็เรียกว่าเป็นแปดเก้านำ
้
อืม
แต่ว่าเลขแปดเก้านะมันบ่อยู่ในสูตรเฮาเฮาเป็นเอาตัวกันซื่อ
อืมแต่ว่าศูนย์เก้าอยู่ในสูตร
คือ
ๆอยู่ในสูตร
อืม
โอ้มันอยู่ในสูตรพอดี
เห็นงามๆเลยเลขศูนย์จบเลี้ยวไปไกลๆนะ
อ่า สูตรนี่บ่ค่อยหลุดเนาะปู่ เข้าตลอดสูตรคำนวณ
แล้วก็รู้จักแต่ได้พี่น้อง
อืม ครับรุดงวดเด้งวดอันหนึ่งเก้าเนี่ยไปถือเขาความฝัน
รีบรีบ ไปโดนแล้ว
อืม
งวด
อืม
เข้าความฝันเนาะ
หนึ่งเก้า เขาความฝัน
ก็
เป็นสูตรเต็ม
เข้าตรงๆอยู่
อืม
เราต้องปรุงอยู่พี่น้อง
เขาความฝันซื่อๆ
ค่ะอันนี้เป็นสูตรเต็มแต่ว่าก็มีตัวคัดตัวเน้น
ครับ
คือตัววงกลมไว้ตัวนี้
ครับ
ค่ะ
วันนี้จะมีทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นเลยครับผม
ชุดคัดค่ะค่ะอันนี้
เอามาให้ดู
คัดออกมาเหลือทำนี่
ครับ
เออสามตัวนี้เป็นตัวกัน
หึตัวใดคะ
สามตัวนี้ตัวกันเนี่ยแปดเก้าสองสองสี่สี่เป็นตัวกัน
อื
อืม
ม
กันกันเกิดมันออกเบิ้ลอีก
โอ้กันเบิ้ล
กันเบิ้ล
สุเทียบอาจารย์สีตัดออกเนาะ
วงกลมหน่อยครับ
เอาตัวกันบ่วงนะ
อ่า
ตัวกัน
อืม กันเออสามตัว
สามตัวนี้นะ
อืมอืมสามตัวนั้นเออ
ค่ะสามสามตัวนี้ตัวกัน
เพราะว่า ในความฝันในอันความฝันมันบอกว่าเห็นตัวใดคือตัวนั้นแต่ว่าเห็นคักก็เป็นตัวนี้เฮาเหลียวไปไกล
ศูนย์เก้า
เห็นเก่า
เป็นศูนย์หกได้ปะค่ะ
มันกับ จักกัน
เนาะ
รับหัวได้ดีเด้เนาะ
ตัวเน้นเด้กลับหัวไว้
มันกลับหัวได้เลยนี่
แม่นหกกับเก้าตัวเดียวกันไหม
เพราะว่ามันเป็นตัวเน้นบัดนี้
เป็นตัว ตัว
เอา
มันชอบกลับหัวนะ
นี้ อืม
กลับหัวได้เลยค่ะ
อืมกลับหัวได้เพราะมันตัวเดียวกัน
เป็นศูนย์หกนะคะ
อืม มองไปที่ต้นขนุนนี่คือต้นบักมี่นี่คือเห็นเลย
เห็นเลย
ศูนย์เก้าเลยครับอาจารย์
ศูนย์เก้าแต่เขาเดินไปใกล้ๆมันจะเป็น คันเครื่องสินะ ขีดคันเครื่องสินะ
อ๋อ
เบิ่งใกล้ๆโอ้
เป็นแปดอย่างนี้แหละครับ
โห เป็นแปดก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้
ศูนย์ ศูนย์
ตัดครึ่ง
ตัดครึ่ง
อืมมันก็เลยว่าเอาตัวกันไปเป็นแปดเก้า
อืม
อืม
อ๋อศูนย์ตัดครึ่งจะเป็นตัวไหนเนาะ
อืมว่ามันมันขีดนะ
เหมือนเป็นเลขแปดเลยครับ
มันเป็นเลขแปดนะเข้าไปเบิ่งไกลๆแต่ว่าเบิ่งไกลๆเนี่ยบ่เห็นขีด
โอ
ถ้านั่งมึงอยู่กุฏก็เห็น
้
ค่ะ
บัดผู้อื่นมาบ่เห็นเด้
ครับ
ครับ
เห็นแต่เฮาผู้เดียวเห็นแต่อาตมาผู้เดียว
อื ม
อืม
เห็นจะรถกูแล้ว
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าถามเขาเจ้าว่าเห็นบ่อันเคยเห็นบ่พระรูปจังซี่บ่อันฟังเว้าฟัง
ครับ
อืมขนคิงลุกเนาะค่ะ
พระอาจารย์ถามเลยบ่เคย
อืม
นี่ชุดเต็มนะครับผม
ผมบ่เคยเห็นผู้ใดมาไหว้พระเสียงดังปานนี้จักเทื่อเลยื
อ ม
ใช่ค่ะเสียงดัง
เนี่ยเอาอาตมาไปบ้านบ้านอื่นอาตมาก็ต้องไหว้พระ
ครับ
ครอบเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ไปไหว้สามสี่มื้อน่ะ
อ่ะอันนี้ชุดตัดนะครับชุดเน้นนะ
อ๋อ
สวดมนต์เลย
ไหว้มื้อแรกไหว้มื้อแรกสวดมนต์ไหว้พระยามมื้อแลงนี่ล่ะ
นี่นะครับชุดเน้นนะครับผม
แต่บ่ได้ไปขึ้นศาลาเขาเจ้าเด้
อืม
ไปไหว้ไหว้อยู่กุฏิที่เขาเจ้าให้นอน
ค่ะ อาจารย์สวดเสียงดัง
เสียงดัง ก็ใส่เต็ม
<laughs> ภูมิได้มาหยอก
เพิ่นเลยมาหยอกติบ่เพิ่นว่าอยากได้อยู่นำโว้ยบ่อยู่แล้ว
อืม
มาให้โศกแล้วเนาะ
ผม
ก็ชุด
ผมมายามหมู่ซื่อๆซั่น
ชุดเน้นชุดเน้นนะฮะชุดเน้นนะครับผม
บัดสิไปมื้ออื่นเช้าเบิ่งเอาเด้อซั่นอยู่กบกมีซั่น
ผีสิเอาไปอยู่นำ
อืม
คันแม่นภูมิเขาเจ้าเขาเจ้าก็สิได้อยู่นำล่ะแต่ว่าอาตมาบ่
ครับผมเป็นแนวทางของ อาจารย์นะครับเนาะหลังจากที่กลับมาจากกาฬสินธุ์ นะครับปรากฏว่าภูมิเจ้าที่นะฮะอยากเอาอาจารย์ไปอยู่ด้วยนะครับก็เลยบอกเลขนะครับ เอฟ ซี ครับผม เป็นศูนย์เก้านะฮะตัวเน้นเลยนะครับศูนย์เก้าเห็นที่ต้นขนุนนะครับผมแล้วก็มันตรงกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ด้วยนะครับเนาะครับชุดนี้จะเป็นชุดเต็มแล้วก็ชุดตัดแล้วก็วงกลมให้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับพิจารณาดูนะฮะทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ